พบกับเราทีมทนายความดอกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตีธนิพลสปักษาทีมทนายความดเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาะครับให้ความรู้เกี่ยวกับทางกฎหมายเช่นเดียวเช่นเดิมฮะเกี่ยวกับเรื่องของในหัวข้อที่ว่าคนไทยที่มีคู่สมรสเป็นคนต่างชาติถือครองที่ดินได้หรือไม่นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องของเรียนว่าแต่เดิมน,นะครับคนไทยที่จดเป็นสมรสกับคนต่างชาตินะฮะจะถือที่ดินจะถือกรรมสิทธิ์นะฮะในที่ดินไม่ได้นะครับผมเพราะกฎหมายเนี่ยที่ดินไม่หรือญาตให้คนต่างด้าวถือกรรมสิทธิ์นะครับ และหากอนุญ,ญาตให้ผู้สมรสที่เป็นคนไทยถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินแล้วเนี่ยที่ดินจะเป็นสินิสมรสกับผู้สมรสต่างด้าวน,นะครับตามมาบกฎหมายแพ่งนะครับต่อมาณนั้ผมจะขอเรียนว่าในส่วนของเรืเ่อรบรมนูแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับได้บัญญัติหลักการเอาไว้ว่าบุคคลนะครับจ่อมเสมอกันในทางกฎหมายนะครับและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันชายและหญิงเนี่ยมีสิทธ์เท่าเทียมกันในการเลือกปฏิบัติ โดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลนะครับเพราะเหตุแห่งความต่างในเรื่องถิ่นกําเนิดเชื้อชาติภาษาเพษอายุสภาพทางการหรือสุขภาพถานะของบุคคลนะครับผมดังนั้นนะฮะเพื่อไม่ให้นะครับเป็นการจํากัดสิทธินะและเพื่อให้เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายร,รัฐธรรมนูญนะฮะจึงได้มีการวางหลักหรือระเบียบการทํางานของเจ้าที่ดัง ที่เกี่ยวกับการดําเนินการทางที่ดินนะให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ดลักล่าวของสารมนูนนะอของกฎหมายธรมนูนนะครับผมโดยได้วางหลักเกณฑ์ให้พนักง,งานเจ้าที่เนี่ยได้ปฏิบัติดังนี้นะครับก็คือกรณีบุคคลสัญชาติไทยนะครับที่มีคู่สมรสเนี่ยเป็นคนต่างชาตินะครับโดยชอบในกฎหมายขอซื้อที่ดินนะครับหรือขอรับโอนที่ดิน ในกรณีที่คล้ายคลึงกันนะครับในระหว่างสมรสนะครับถ้าหากนะครับถ้าหากสอบสวนแล้วเนี่ยผู้ขอและคู่สมรสที่เป็นคนต่างด้านเนี่ยได้ยืนยันเป็นและละอษร,ร่วมกันนะว่าเงินที่บุคคลสัญชาติไทยเนี่ยนำมาซื้อที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นสินส่วนตัวของบุคคลสัญชาติไทยเพียงแต่ฝ่ายเดียวมิใช่สินสมรสนะครับก็ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดําเนินการจทะเบียนสิทธิ์และดิติกรรม ให้กับผู้ขอต่อไปได้นะแต่ถ้าหากคนต่างด้าวที่เป็นคู่สมรสของบุคคลสัญชาติไทยไม่ยืนยันตามในดังกล่าวหรือยืนยันเป็นลักษรว่าเงินที่นํามาซื้อที่ดินหมดหรือบางส่วนเป็นสิทธิสมรสเมื่อพนักงานเจ้าที่สอบสวนเสร็จแล้วให้ส่งเรื่องไปให้กรมที่ดินเพื่อขอคําสั่งรัฐพลีนะครับตามในมาตรา74วรรค2แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน หรณีที่สองนะครับกรณีที่บุคคลสัญชาติไทยที่มีคู่สมรสเป็นคนต่างด้าวโดยมีชอบด้วยกฎหมายนะครับอันนี้โดยมีชอบด้วยกฎหมายนะฮะขอซื้อที่ดินหรือขอรับโอนที่ดินในกรณีอื่นที่คล้ายคลึงกันในระหว่างที่อยู่กินฉันสามิภรยากับคนต่างด้าวนะครับหากสอบสวนแล้วผู้ขอและผู้สมรสที่เป็นคนต่างด้าวได้ยืนยันเป็นแล้วสอดร่วมกันว่าเงินที่บุคคลสัญชาติไทยนำมาซื้อที่ดินทั้งหมดเป็นทรัพย์ส่วนตัวของตนนะฮะ ว่าเป็นอ่าเป็นบุคเป็นทรัพย์สินของตนฝ่ายเดียวนะฮะไม่ใช่ทรัพย์ที่ทํามาหาได้ร่วมกันก็ให้พนังงานที่ดินเนี่ยทาการจดทะเบียษษนสิทธิกรรมให้กับผู้ขอ,ขอต่อไปและได้นะฮะแต่ละหากว่าผู้สมรสเนี่ยไม่ยืนยันตามในรังกล่าวเนี่ยนะก็ให้ทําเรื่องส่วนไปที่กรมที่ดินเพื่อขอคำสั่งรัฐมนตรีนะฮะกรณีที่สามครับผมกรณีบุคคลสัญชาติไทยที่มีคู่สมรสเป็นคนต่างชาตินะ ทางที่ชอบไะไม่ชอบต้วกฎหมายขอรับให้ที่ดินในระหว่างสินขอรับให้ที่ดินในระหว่างสมรสหรือระหว่างอยู่กินฉันสามีภรรยานะก็คือขอขอ,ขอรับกันให้นะมีการให้ดยเสน่หากันนะฮะหากสอบสวนแล้วนะฮะเป็นการรับให้ในฐานที่เป็นสิทธิส่วนตัวนะฮะหรือเป็นทรัพย์ส่วนตัวของตนฝ่ายเดียวเนะี่ยมิได้ทำมิได้ทําให้คนต่างด้ามีส่วนเป็นเจ้าของที่ดินร่วมด้วยเนะี่ย ก็ให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการจดเป็นสิทธิ์ในนี้ครับให้กับผู้ขอต่อไปนะครับดังนั้นนะครับผมก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่คนไทยเนี่ยจะมีคู่สมรสเป็นคนต่างด้าวนะสามารถถือของที่ดินได้อันหนึ่งโดยการยินยอมโดยคู่สมรสที่เป็นคนต่างด้าวนั้นนะคุมพี่ได้บังบอกไปว่าต้องไปให้ความยินยอมด้วยตัวเองนะครับจะทําเป็นหนังสืออย่างเดียวไม่ได้นะครับอันเดียวนี้กฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่อง คนไทยที่มีคั้สมรสเป็นคนต่างชาติถือเขาได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องขอบใจเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ